ใส่รัดอย่างนั้นเลยเหรอลูก <laughs>
โคตรแน่น
นั่นแหละดี
เขาพูดว่าลูกพี่
ค่ะ
มันโยกด้วย ทำไมเราไม่มาพักบ้านหลังนั้นอ่ะ แล้วเอาซื้อถาวรแล้ว แม่ระวัง
เหรอ
แม่ไปฝั่งนี้
ไปลูกไปขึ้นไป อ๋อ มาแล้วแพรมาแล้ว <laughs> ถ่ายรูปตามอันนี้ให้หน่อย เดี๋ยวค่อยไปนั่ง
แม่หนูอยากเป็นอันนั้น
ตีไปไหน เดี๋ยวแม่ดูก่อน อ๋อเล่นได้อยู่ข้างในน่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะ
ไม่กล้าแล้วอันเนี้ย
อันนั้นมันใหญ่ไปลูก แต่มันมีสไปเดอร์แมนด้วยครับ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ครับ เดี๋ยวนะครับ รอก่อนนะครับ ยังไม่ถึงครับ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้อ่านนะ
โอ้
โอ้ถึงไหนครับ
ขนาดนี้
โอ้โหนิดเดียวเอง
เฮ้ยแม่
หนาวไหมคะ <laughs> หนาวไหมลูก ค่ะ ถึงเข่า วินเทจเดี๋ยวน้ำจะเต็มข้างบนเดี๋ยวน้ำจะเต็มข้างบนแล้วจะเท <laughs> โอ้โห ตกใจเลย เหมือนเด็กๆอนุบาลจริงๆเลยค่ะเล่นน้ำเล่นทรายเวลาน้ำเต็มน้ำก็จะ ไหลออกมาน้ำล้นก็จะไหล สบายเลยนะคะ <laughs> โผล่ไปนู่น <laughs> สนุกมากลูก สนุกไหมครับ นี่ลงตรงนี้ให้แม่ดูหน่อยสีชมพูเนี่ย ใช่ ค่ะ ได้ลูกลงได้ โอ้โห โอ้โหตุ่ม <laughs> เก่งมาก ชอบตรงไหนอีก วินเทจไปลงอันนั้นอันเดิมไหม <laughs> ไปไหม โอ้โห เก่งมาก สนุกไหมลูก จับดีๆลูกจับแน่นๆ จับแน่นๆลูก
เล่นแล้วน่ะ
เวลาจับอะจับแน่นๆ ไปไหน ไปดูเห็ด
แม่คุยกับใครอ่ะ
แม่ไม่ได้คุย <laughs> ไป โอ้โห น่าสนุกจังเลยเนาะ ถ้าแม่ไม่ท้องนี่แม่จะลงเหมือนพี่ๆเขาเลย
ลงนี่เลยเหรอ
ไม่ได้แม่กลัว
ลงจับตรงนั้นได้เหรอ
อะไรนะ
ตรงนั้นน่ะที่เขียวอ่ะ
อันตรายลูก
อันนี้จับเดียวได้เหรอ
น่ะเดี๋ยวลื่น ตรงนี้ก็เป็นสวนสนุกของคนโตเหมือนกันนะคะ เป็นที่พักเดียวกันเลยก็คืออนันตา ริเวอร์ฮิลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ห้องอาหาร ตอนเย็น6 โมงนะคะ เราก็จะมาทานห้องอาหารห้องนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนน้ำของน้องวินเทจนะคะสำหรับเด็กค่ะ พอตกตอนเย็นแล้วนะคะ พอไป แพเปียกกลับมา ก็จะมีคนที่จะมาเล่นเครื่องเล่นเยอะมาก เหลืออีก10 นาทีครับ เดี๋ยวเขาก็ปิดแล้วลูก
เย้เย้เย้ ป่ายไป4 นาทีเหรอ
10 นาทีค่ะ
4 นาทีเหรอ
ค่ะ
เฮ้ย
<laughs>